เก่าๆโบราณเพลงที่เล่นลูกคาดนี่ใช่ไหม บางระจันลูกคาดมีหมากมีอะไรอย่างเงี้ยลักษณะเก่ามากดูทีมผมนี่ขอเสียงดังเจม มารู้ยังว่าอยู่ทีมเดียวกับณเดชน์คูกิมิยะ ทีมนี้เขาคัดหน้าตา เจ๊บดินทร์ก็อยู่ด้านนี้นะ
บอยปกรณ์ด้วยบอยปกรณ์
บอยปกรณ์อีกต่างหากขอเรียนเชิญด้านนี้เลย
บอ
เสื้อ
ดีนะ อ๋อพวก
ฮะเจมาว่าไง
หล่อหล่อมากๆนี่ต้องถอดเสื้อ
อ๋อเจมาบอกว่ารบกวนไม่ถอดเสื้อเปลี่ยนเป็นถอดกางเกงได้ไหม ไม่ใช่ ไม่ได้เอาด้านนี้เลย
นี่ยิ่งมาคู่
เจมานี่เขากำลังเข้าข้าบดินทร์นี่จะมีละครข้าบดินทร์
ยิ่งมาคู่ก็ยิ่งสนุกเพราะว่าตัวมากันแล้วคู่หน้าก็มีตัวมา
มาแล้วใช่ไหมถูกต้องถูกต้อง